สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพนนำเสนอ แกงผักบุ้งนะคะ แกงผักบุ้งสูตรเด็ดแบบบ้านๆนะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมเลยค่ะ ผักบุ้งเราก็ปลูกเองนะคะ ก็ผักนำผักบุ้งค่ะ มาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกแล้วเราก็นำมาโขลกค่ะ นำมาตำนะคะ สูตรนี้บางคนก็ยังไม่เคยทำนะคะ เพนก็ทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ลองดูนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีนะคะ ผักบุ้งนึ่งโขลกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามด้วยน้ำใบยะนางนะคะ เหมือนแกงหน่อไม้แกงผักขมค่ะ แล้วก็แคบหมูนะคะ กรอบๆค่ะ ส่วนพริกแกงแล้วก็โขลกตะไคร้หอมกระเทียมนะคะ พริกหอมกระเทียมค่ะ ตะไคร้ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ใส่คนอนะคะ ตัดน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ใส่ใบชะอมกับต้นหอมสดนะคะทุกคน เราก็นำใบยะนางใส่หม้อเลยนะคะ แล้วก็ไปต้มน้ำให้เดือด หลังจากนั้นเราก็ ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ ตามด้วย ผักบุ้งที่เราโขลกไว้นะคะ ผักบุ้งที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่คนให้เข้ากัน รอให้น้ำเดือดนะคะ เสร็จแล้วขาดไม่ได้ก็ปรุงรสด้วยคนอนะคะทุกคน คนอหนึ่งก้อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ใครจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อย ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆเลยนะคะ แซ่บๆเลยจ้า เสร็จแล้วก็ใส่แคบหมูกรอบๆลงไปเลยนะคะ ใครมีหนังหมูก็ใส่หนังหมูนะคะ ใครมีแคบหมูก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ผักบุ้งมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ช่วยบำรุงสายตาด้วยค่ะ ทำแบบบ้านๆนะคะ หรือจะเรียกว่าเพี้ยผักบุ้งก็ได้นะคะ ภาษาบ้านๆค่ะ ปรุงรสกันเรียบร้อยแล้วก็ใส่ยอดชะอมนะคะ ต้นหอมสดลงไปเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูง่ายๆแบบบ้านๆค่ะ ทำทานเองนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ คล้ายๆแกงผักขมนะคะ หรือว่าแกงหน่อไม้นะคะ ก็ลองทำทานกันนะคะ รับรองแซ่บๆจ้า สูตรนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ penonepen Channel ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ Thank you so much for watching my friend.
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's